พามาดูไฟ แอล อี ดี Tower Crane ติดส่ององค์พระนะครับ เราอยู่กันที่วัดป่าปลัดพัฒนา อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาดูตัวอย่างการติดตั้งไฟนะครับ ในการส่องสว่างองค์พระปฐมนะครับ องค์พระนี่ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ยังมีก่อสร้างกำแพงและก็พื้นบริเวณรอบๆนะครับ อันนี้ก็จะเอามาใช้ชั่วคราวนะครับ ลักษณะไฟก็จะมีโคมนะครับ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ ตัวโคมก็จะเป็นทรงกลมๆนะฮะ แล้วก็การส่องสว่างของลำแสงก็จะเป็นลักษณะของแสงพุ่งนะครับ นี่ตัวโคมมีเป็นชิป เอส เอ็ม ดี แล้วก็มีกระจกนะครับ และสายไฟโซลาร์เซลล์ก็ยื่นออกมา ห้า เมตรนะครับ เราก็เวลาติดตั้งจริงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ต้องอยู่เหนือโคมไฟนะครับ อย่าให้โดนแสงนะครับ อันนี้เราติดเอาไว้ใช้ชั่วคราวนะครับ นี่ลักษณะของโคมไฟนะครับ เป็นโคมขนาดใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็แสงก็จะพุ่งครับ พุ่งเป็นลำนะครับ จึงเหมาะมากๆในการนำมาส่ององค์พระนะครับ นี่ก็จะเป็นมุมสูงนะครับ มุมสูงขององค์พระนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่บริเวณโดยรอบนะครับ แล้วก็บริเวณโดยรอบนี่ก็จะมีเป็นโคมไฟ ยู เอฟ โอ Solar Cell ครับ เป็น เจ ดี Premium นะ ในการส่องสว่างบริเวณรอบวัดนะครับ ก็จะไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ แสงไฟที่ใช้ก็จะเป็นแสงสีขาวนะครับ ส่องสาดลักษณะส่องพุ่งโฟกัสนะครับ โฟกัสเป็นลำนะครับ จากจุดที่ส่องไฟ Tower Crane นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ ส่องไปถึงองค์พระนะครับ นี่นะครับ ตอนกลางคืนแล้วนะครับ ไฟก็ติดออกมานะครับ ดูสวยงามเลยนะครับ ส่องไปที่องค์พระนะครับ องค์พระเป็นสีขาวนะครับ อ่า ถ้าเสร็จแล้วก็จะสวยงามยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ อืม แล้วก็ตัวนี้ฮะ ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบนะครับ แล้วก็มีไฟ ยู เอฟ โอ โซล่าเซลล์นะครับ ส่องสว่างบริเวณโดยรอบไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ อ่า ท่านใดอยากได้โคมไฟแบบนี้นะฮะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อยากทำบุญกับที่วัดนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe แจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ